มากันครับ อยากชอบวิดีโอของผมไหมครับ วิดีโอผมอะ ให้พูดแต่
ก็สวย
ฟรีว่าได้เวลาตื่นแล้ว
เล่นส้นระเบียบ
ป้าดูนี่ทุกคนดูนี่
เออเออ
เสียงเค้กตุด
เอาป้าทำไมกินเอามือล่ะ
โม
ตกว่า
โบ
หมา
จะเอาโบไปขายอ่ะ
เค้กนอนกับป้าอ่ะกับป้าได้ไหม ได้ไหม นอนห้องนี้กับป้านะแม่ไปนอนห้องนู้นได้ไหม
เพราะว่าฉันเนี่ยอยากได้แมวมากกว่า
อย่าแก้
นายนะโบขอเสียใจด้วยนะโบ
จิ๋วมานี่เร็วเดี๋ยวไปยืนกินเยอะหรือตะวัน ฮะป้าไม่ค่อยทำไม่ทัน เราก็เกิดไม่เป็นไร
นี่ครับขอหมาหน่อย
ซักผ้าอยู่ใส่
หมาดูน่ารักจังเลยออกไป
มีร้านซักผ้า
โอ้
มีร้าน ที่เราฉุดกับ
กดข้อห้าม
ที่ทำงานไป
ข้อห้ามมี
เขาก็ไม่พูดที่ไร
จะมา
สาวเพื่อน
ทำกฎข้อห้าม ตอนนี้ก็คือกฎ
เขาแหละเขา
ข้อห้ามจาก
สับเอาขึ้นก่อนเดี๋ยวก่อนก็มาเอา
อะไรแล้วนะนี่อวตารเมืองเรื่อง กฎข้อห้ามจาก โรงเรียนอนุบาล เด็ก
โอ้ โอ้ ปิดอะไร
มันจะมีกระดาษที่ด้วย เฮ้ยพูดเล่น
ปิดพัดลมแดงกันนะคะ
พรุ่งนี้เราจะมาทำกันจะ ตู้เย็นมาเอ้าปลาก็หายแล้ว อันนี้อะไรสเปรย์อะไรไม่สนหรอกแม่
กดเหรอ กดตุ๊ดไหม ไอ้ตุ๊ด
เดินทางไป ตาม
คน เอาสีม่วงเจ๊ ตุ๊ดค่ะ สีม่วงเจ๊อยู่ไหนอะสีม่วงเจ๊อะน้องเอาไปเล่นในห้องนั่นน่ะหายเลยไม่รู้อยู่ตรงไหนอะ
ลูกค้าจะเอาอะไร
ลูกเอาไปเก็บเปล่า
กินซูชิเนื้อคนเฮ้ยไม่ใช่
เจ๊
กินซูชิเนื้อคนครับ
หายไปไหนอันนึงอะ
โว้
ไหน
เจอแล้ว
โอ้ยเจ๊ อีเจ๊
มีใครได้ซื้อ
ไม่มีเดี๋ยวแม่ไปหาห้องนู้นให้
เซ็ตไข่นั่นไหมอะผม
พี่กินอยู่กับน้องตรงนี้ก่อน
มันกลับมาแล้ว
มาแล้วเดี๋ยวแม่ไปหาสีม่วงให้ก่อน
ว่าแล้ว ฉันจะเอา ข้าวปั้นมันข้าวปั้นมาดีกว่า เรียกสั้นๆว่าข้าวปั้น ก็ได้นะนี่ไงก็ถืออันนี้มาด้วย รถเข็นรถเข็นรถเข็น นี่คือเซเว่นหรือเย็กข้าวปั้นเนี่ย มาสร้างข้าวปั้นจะได้มีแมวกัน เอามาอีก พร้อมจ่ายตังค์แล้วครับ จ่าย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  ถุงด้วย เอ๊ะ จะได้เลี้ยงแมวแล้วยูยูยู <coughs> สำลัก เอ๊ะ จะไปซื้อชุดใหม่ก่อนดีกว่า โอ้ ว้าว ชุดใหม่ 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 น่ารักมาก ชุดใหม่ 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 ดูสิชุดใหม่ของเซ็ตเลย เอ๊ะ อันนี้อะไร อันนี้ เออ นี้ก็มามันที่นี่กัน อยากได้ชุดนี้อ่ะ เราต้องซื้อ มา ไปกันต่อโยโฮ่ let's go มาทำตรงนี้ มาทำตรงนี้กันได้ปะ น้องๆได้ทำกันไหมคนที่ดูอยู่อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ
เจอแล้ว เจอไหมเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันติดอยู่ที่ไหนรู้ไหม
ยูฮู
ยิน ดูเสื้อน้อง
ฮะ
ชุดนอน
น้องเหมียวน่ารักจัง มากับพี่สิ โอ้เหมียวก็ทำมันนี้ได้ด้วยไอเดียเจ๋งสุด ขอตั้งชื่อ เอ้าโอ้ยออกไปบ่อยจังเลยนั้นเรา ขอตั้งชื่อแมวตัวนี้ว่า อะไรดีนะ เอาของไปเก็บก่อนแล้วก็ตั้งชื่อ เซ็ตนี่ ไปด้วย ว่าโอ้โหมีแต่ของอลังการ Amazing นะ ไป ไปกัน อ่าฮ่าขอตั้งชื่อแมวตัวนี้ว่าลูซี่นะ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ เมียวเมียวเวลาเจอขนมขนม แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฉันจะไปซื้อขนมให้
เออ
ขนม มันเริ่มหายแล้วนะ แบบนี้นะ ขนม อ่าฮ่าเจอแล้ว ขอมาซื้อขนมครับ น้องหมาน้องแมว อู้ขนมแตงโมนี่นะ แตงโมลูกกระโตน้ำหวาน เขาพูด นั้นให้ลูซี่รอบ้านก่อน
แกะแล้ว
มาแล้วครับ พรุ่งนี้มาทำอีกนะครับ ขนมแตงโมดีกว่า <laughs> ลิงเจี๊ยบเจี๊ยบตลกจัง ขอชื่อครับวางเลยครับ ถูกเองใช่ไหมครับ ลูซี่ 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 ลูซี่กินแตงโมเยอะๆนะ จะได้ใจขอบคุณครับผม อร่อยจังเลยครับผม น่ารักจัง ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะครับ